ครูสอนรถสองประเภทนะครับ เป็นครูสอนรถจักรยานยนต์แล้วก็รถยนต์ ผมมีประสบการณ์การขับรถในต่างประเทศนะครับ มีใบขับขี่ในอเมริกามากกว่า สิบ ปี เพราะฉะนั้นผมมีความรู้ตั้งแต่การขับรถพวงมาลัยซ้ายและพวงมาลัยขวาอย่างยาวนานนะครับ วันนี้ผมจะมาอธิบายเกี่ยวกับความแตกต่างระหว่าง ป้ายบังคับนะครับ ป้ายบังคับกับป้าย เตือนนะครับ อะไรคือป้ายเตือน อะไรคือป้ายบังคับ ป้ายบังคับเนี่ยบังคับณจุดนั้น ติดป้ายตรงไหนบังคับตรงนั้น ส่วนป้ายเตือนนะครับ เป็นของเตือนต้องบอกล่วงหน้า จะมีระยะบอกตั้งแต่ ห้าสิบ เมตร จนถึง หนึ่งร้อย เมตร ตามความเหมาะสมหรือจุดที่เขาติดตั้งแล้วเหมาะสมนะครับ แสดงว่าสีที่เห็นนี้นะครับ แดงห้ามนะครับ เขียวก็น้ำเงินนะครับ ก็คือสามารถปฏิบัติตาม ส่วนสีเหลืองคือเหมือนกับสีเตือนนะครับ เราเห็นสีเหลืองคือสีเตือน เราจะเริ่มจาก ป้ายตัวอย่างต่างๆนะครับ ที่ติดไว้ข้างทางนะครับ อยู่บนเสา ทางโค้ง ป้ายทางโค้งนี่บอกให้เรารู้ว่าข้างหน้าจะมีทางโค้งนะครับ เป็นลักษณะของทางโค้งซ้ายหรือขวา ให้ดูที่ปลายศรชี้นะครับ อย่างนี้คือโค้งซ้ายนะครับ แต่ป้ายนี้นะครับ จะแตกต่างกับป้ายนี้อย่างเห็นได้ชัดคือเป็นป้ายที่มีความพิเศษ เพราะว่าจะมีการใช้ในข้อสอบจำนวนมากนะครับ ขอให้จำให้แม่น มีชื่อเฉพาะเราเรียกว่าทางโค้งรัศมีแคบ ชาวบ้านเราเรียกว่าโค้งอันตรายหรือโค้งหักศอกนะครับ จะออกในข้อสอบเยอะขอให้จำชื่อเฉพาะไว้ได้นะครับ โค้งนะครับ ทางโค้งรัศมีแคบขวามือดูที่ปลายศรชี้ขวานะครับ ทางโค้งกลับรัศมีแคบเริ่มซ้ายนะครับ ก็คือเขาจะซิกแซกนะครับ อันนี้ไม่ออกในข้อสอบแต่ว่าเราให้เห็นดูว่ามันมีโค้งลักษณะไหนบ้าง โค้งที่หักศอกกับโค้งที่รถเลี้ยวไปตามความโค้งของถนนนะครับ ในลักษณะนี้เราเรียกว่าทางคดเคี้ยวเริ่มขวา ทางนี้จะต้องจำนะครับ เพราะว่าเป็นข้อสอบที่ออกบ่อยใช้ประโยคนี้บ่อย ทางคดเคี้ยวไม่ได้ถามว่าเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวา แต่จะถามว่าเริ่ม เพราะฉะนั้นจะต้องมองจากด้านล่างขึ้นไปด้านบน เริ่มยังไง เริ่มที่ไปทางนี้ แสดงว่าให้ดูโค้ง โค้งอยู่ฝั่งไหน ขอให้รู้ว่าเริ่มด้านนั้น อย่างนี้เราเรียกว่าทางคดเคี้ยวเริ่มทางด้านขวามือนะครับ เริ่มขวา นะครับ ทางเอกตัดกัน ใหญ่เท่ากัน ไม่รู้ว่าใครใหญ่กว่า เราเรียกว่าทางเอกตัดกันไม่ออกในข้อสอบนะครับ แต่ว่าให้เห็นถึงความแตกต่างนะครับ ทางเอกตัดกันรูปตัว วาย ไม่ออกในข้อสอบเหมือนกันนะครับ จะเห็นว่าไม่รู้ว่าใครใหญ่กว่านะครับ ตรงนี้จะเป็นกลุ่มที่มีออกในข้อสอบนะครับ หลักของการดูทางเอก และทางโทให้ดูโดยแยกดังนี้นะครับทางเอกมักจะเป็นทางที่เป็นทางหลักเป็นทางที่เป็นเส้นตรง ส่วนทางโทมักจะเป็นทางที่มาเชื่อมหรือมาบรรจบ นะครับหรือแยกออกไปมักจะเป็นทางโทดังนั้นนะครับในภาพนี้จะมองเห็นชัดเจนว่าอันนี้คือทางเอกนะครับนี่คือเส้นนี้ทางเอกตรงไปเมื่อเรามองป้ายจราจรซึ่งมองจากด้านล่างขึ้นไปด้านบนเราจะพบว่าเราอยู่ในตำแหน่งทางเอก และก็จะมีทางโทนะครับแยกออกไปทางด้าน ขวามือ เวลาเราเรียกในข้อสอบเราจะไม่เรียกเอกเริ่มก่อนแล้วเป็นโทแล้วเป็นทิศไม่ใช่เราจะต้องนับอย่างนี้นะครับนับจากเล็กก่อน เราจะนับว่าโทโทอยู่ด้านไหนอย่างนี้นะครับโท เอกแล้วก็ขวา นะครับโทเอกขวาก็จะออกในลักษณะนั้น ด้านนี้นะครับเป็นทาง เยื้องกันนะครับทางเยื้องกันนะครับ ทางโท นะครับนะครับแล้วก็ทางเอกนะครับแล้วก็ทางซ้ายก็จะเขียนว่าทางโทแยกทางเอกเยื้องกันเริ่มซ้าย ดังนั้นนะครับจำง่ายต้องจำก่อนนะครับว่าในกลุ่มข้อสอบจะมีเพียงโท แล้วก็มาเอกแล้วก็มาทิศทางนะครับจะไม่มี เอกกับเอก จะไม่มีโทกับโทจะไม่มีการเอ่ยเอกก่อนโท นะครับจะเริ่มที่โทก่อนเสมอ ภาพนี้นะครับก็จะเป็น โท แยกจากเอกไปทางด้าน ขวามือนะครับตอนนี้เริ่มเข้าใจภาพแล้วนะครับเขาไม่มีหัวสอนชี้เดี๋ยวผมจะอธิบายแตกต่างว่ามีหัวสอนชี้กับไม่มีหัวชี้ต่างกันอย่างไร ภาพต่อมานะครับเป็นการเชื่อมละ นะครับก็คือโท มาเชื่อมเอกทางด้าน ซ้ายมือนะครับจะเริ่มโทเสมอโทเอกซ้ายนะครับ ภาพต่อมานะครับเตือนให้เห็นว่าข้างหน้าจะมีจุดกลับรถนะครับก็จะมีจุดกลับรถให้รู้บอกให้เราเตรียมตัวจะได้เปลี่ยนทิศเปลี่ยนทางให้ถูกต้องตามกฎจราจร ดังนั้นป้ายสีเหลืองจึงเป็นป้ายเตือนให้เราเตรียมตัวล่วงหน้า ภาพนี้มีความสับสนระหว่างภาพนี้เป็นอย่างบ่อยครั้ง ภาพนี้เป็นทางแคบสองด้าน เป็นทางที่แคบลงมาสองด้าน ภาพนี้เป็นทางแคบด้านเดียวแคบด้านไหนครับด้านขวามือเนาะ แต่ภาพนี้คือสะพานครับคือสะพาน ขอให้ดูความแตกต่างเพราะว่ามีคนตอบผิดเยอะๆระหว่างทางแคบ กับสะพาน ภาพนี้เป็นสะพานนะครับบางทีเราเรียกว่าสะพานแคบ นะครับ ส่วนด้านนี้นะครับมองด้วยภาพจะเข้าใจทันทีว่าทางด้านซ้ายถูกปิด ทางด้านขวาจึงไปได้ ด้านนี้เช่นกันทางด้านซ้ายไปได้ทางด้านขวาไปไม่ได้เพราะว่าเรามองภาพจากด้านล่างขึ้นไปด้านบน เราจะรู้ทันทีอ๋อตอนนี้เราเข้าใจกฎจราจรเข้าใจการมองป้ายที่เขาบอกเขาเตือนเราละข้างหน้าจะเกิดอะไรขึ้นเดาได้เลย ส่วนภาพนี้นะครับภาคตะวันออกไม่มีนะครับอีกไม่นานหลายปีคงจะมี รถไฟภาพรถไฟนะครับคือ ทางรถไฟที่ไม่มีเครื่องกั้นจะมีเป็นภาพรถไฟ แต่ถ้ามีเครื่องกั้นเมื่อไหร่มันจะเป็นรูปของรั้วนะครับอันนี้ไม่ใช่เป็นทางรถไฟเป็นรูปของรั้วรั้วก็คือจำลองจากการที่ทางรถไฟชนิดมีเครื่องกั้น ชนิดไม่มีเครื่องกั้น นะครับตอนนี้ก็จะแยกออกแล้วนะครับ ไม่มีเครื่องกั้นจะต้องจอดห่างไม่น้อยกว่าห้าเมตร มีเครื่องกั้นก็จะต้องจอดนะครับเมื่อมีการลงเครื่องกั้น ภาพนี้นะครับจะมีมาร์คซ้ายและขวาควบคุมความกว้างไว้หมายความว่าทางมันแคบครับ ถ้าอะไรที่มันมีความกว้างกว่าสองเมตรห้าสิบเข้าไปเนี่ยติดแน่นอนมันแคบ ส่วนด้านนี้ก็จะมีมาร์คคุมด้านล่างและด้านบนก็เตือนเหมือนกันว่ามันเป็นทางต่ำนะทางลอดที่ต่ำ ถ้าหลังคานี้หรือรถคันนี้มีความสูงเกินกว่าสองเมตรห้าสิบขับไปก็จะติด นะครับเขาเตือนละอย่าเข้าไปนะ นะครับ อันนี้ก็จะเป็นสิ่งที่เตือนให้รู้ว่าเนินข้างหน้านี่เป็นเนิน ทางขึ้น เราเรียกว่าทางขึ้นลาดชัน ส่วนทางนี้ก็ลงทางลงก็เรียกว่าทางลงลาดชัน นะครับก็เตือนให้รู้ว่าอันนี้จะขึ้นนะอันนี้จะลงแล้วนะครับเพราะว่าทำไมครับบางทีเขาอยู่หลังจากทางโค้งไงครับพอเราเลี้ยวโค้งปุ๊บเราเจอปุ๊บเราจะได้รู้ว่าอ๋อมันจะขึ้นจะลง นะครับจะได้เตรียมตัวอะไรเตรียมตัวเปลี่ยนเกียร์ให้ถูกเหมาะสมกับความเร็วเตรียมตัวในการระมัดระวังรถที่สวนมาหากเป็นทางที่เรามองเห็นไม่ชัดเจน ภาพนี้นะครับจะมีมากๆในหมู่บ้านนะครับที่มักจะป้องกันรถขับเร็ว นะครับก็จะทำให้เป็นสันขึ้นมาเป็นขอบขึ้นมาเพื่อจะไม่ให้รถเร็วก็จึงเตือนว่ารถจะอาจจะกระแทกและกระโดดได้ ส่วนภาพนี้นะครับจะเป็นสองเนิน คือทางขรุขระนะครับทางมันขรุขระเป็นหลุมเป็นบ่อแต่ไม่ใช่เป็นแอ่งเป็นแอ่งจะเป็นภาพนี้อันนี้แค่ขรุขระแต่อันนี้หมายถึงว่าเป็นแอ่งเลย แสดงว่าอันนี้ลึกกว่าอันนี้ นะครับสภาพจะ ไม่หนักมากแต่อันนี้คงจะหนักกว่าเยอะ ตามด้วยภาพนี้นะครับเห็นการลื่นไถลของรถนะครับก็คือชัดเจนว่าทางนี้ลื่น ให้ระมัดระวังเช่น อาจจะมีฝนเล็กน้อยก็อาจจะลื่นหรืออาจจะในสภาวะปกติก็อาจจะลื่นได้เนื่องจากสภาพของทางหรือผิวจราจรอาจจะลื่นง่าย นะครับส่วนภาพนี้ก็ชัดเจนว่ามีหินที่สามารถกระเด็นจากการขับเคลื่อนของล้อได้ก็คือผิวทางนี่ล้วน ล้ออาจจะตะกุยหินมาให้ระมัดระวังหินเนี่ยจะกระเด็นไปโดนรถโดนกระจกรถอะไรก็ตามก็จะทำให้เป็นภาพที่เราต้องระมัดระวังทันทีนะครับ ส่วนภาพนี้มักจะเป็นในที่ที่ เป็นถนนที่บนอยู่บนเขานะครับเมื่อมีการตัดทางผ่านเขาจะมีหน้าผา ด้านนี้คือหน้าผา ด้านนี้จำลองจากหินที่ร่วงลงมาดังนั้นจึงระวังหินร่วง นะครับ ก็ระวังหินร่วงเพราะว่าเป็นถนนที่มักจะอยู่บนเขานะครับ ภาพนี้เป็นสมัยก่อนเทคโนโลยีการก่อสร้างสะพานเนี่ยเขาไม่ทำสะพานสูงสะพานจะต่ำๆแล้วจะมีจุดที่ยกให้สะพานเปิดเพื่อให้เรือลอดผ่านไปได้แต่สมัยใหม่สะพานสูงมากครับจึงไม่มีสะพานเปิดได้แบบนี้แล้วนะครับแต่เครื่องหมายจราจรนี้ยังมีออกอยู่ในข้อสอบครับ ภาพนี้ชัดเจนนะครับว่าเราจะต้อง เปลี่ยนช่องจราจรไปทำศรชี้นะครับให้เปลี่ยนช่องจราจรคือ ด้านนี้เราเรียกว่าด้านทางขนานส่วนด้านนี้เราเรียกว่าทางหลักเพราะว่าจะมี เกาะขนาดเล็กกั้นอยู่ นะครับกั้นอยู่เป็นแนว ฝั่งนี้เป็นทางขนานฝั่งนี้เป็นทางหลักนะครับกำหนดให้เปลี่ยนช่องจราจรได้สามารถจะเปลี่ยนช่องเข้าจากทางหลักไปสู่ทางขนานได้ นะครับในทางนี้ในทางกลับกันสามารถเปลี่ยนช่องที่เราอยู่ในทางขนานเพื่อจะออกทางหลักได้แต่ทั้งสองช่องนี้จะมีเงื่อนไขว่าเมื่อเราจะไปใช้ทางของคนอื่นเขาเราจะต้องรอให้รถในทางหลักนั้นได้ผ่านไปก่อนหรือต้องรอให้รถในทางขนานนั้นผ่านไปก่อนเราถึงจะเข้าไปใช้ทางได้จึงจะปลอดภัยนะครับ ภาพนี้นะครับจะเป็นการที่เราเตรียมตัวออกทางขนานคือสามารถ ตรงไปได้สามารถจะออกทางขนานได้ นะครับตรงนี้นะครับเลือกได้สองทางเลยนะครับเตรียมตัวออกนะครับในภาพนี้เป็นทางกลับกันเป็นจุดที่เราจะตรงก็ได้เราจะออก ในทางหลักก็ได้ นะครับ ส่วนภาพนี้นะครับจะเป็นภาพของลักษณะของการก่อสร้างที่ มีสภาพทางเปลี่ยนไปเช่น ด้านล่างนะครับเรามองครึ่งล่างนะครับอย่างนี้เราเรียกว่าเป็นทางร่วง พอขึ้นมานะครับเราจะเรียกว่าเป็นทางคู่มีเกาะ แสดงว่าขณะนี้รถนี่วิ่งสองเลนนะครับแล้วพอเข้าปุ๊บมีการก่อสร้างใหม่ๆอาจจะมีเกาะมีอะไรแบ่งเป็นสี่เลนละรถก็จะรู้ว่าเราจะรู้ว่าข้างหน้าเนี่ยจะมีเกาะแล้วนะเกาะกลางถนนละเราจะได้รู้วางตัวถูกนะครับ ในทางกลับกันนะครับขณะนี้เราวิ่งในทางสี่เลนมาห้าเลนหกเลนอะไรก็ตามแล้วหมดงบหรือเข้ามาสู่หนูสู่ถนนระบบเก่าก็จะเป็นทางร่วมอีกครั้งหนึ่งนะครับเราต้องเตรียมตัวละว่าลดความเร็ว ขับรถด้วยความระมัดระวังช้าชิดซ้ายเมื่อไหร่นะครับที่มีคำว่าทางร่วมจะต้องมีนิยามคำหนึ่งว่าช้าชิดซ้ายขับไปด้วยความระมัดระวังนี่ครับภาพทางร่วม คือรถเดินทางสวนกัน เราจะต้องขับช้าชิดซ้ายนะครับเพราะว่ามันไม่มีเกาะกลางถนนอะไรมาแบ่งกั้นรถมัน มันผ่านกันในระยะห่างกันไม่มากจึงต้องระมัดระวังนะครับจึงเขียนว่าทางเดินรถ สองทางก็คือการใช้ทางร่วมกันนะครับ ตรงนี้จะตอบโจทย์ว่าทำไมทางแยกเราไม่พูดถึงทางที่ไม่มีทางแยกนะครับเราพูดถึงทางแยกทำไมทางแยกนี้มีศรชี้ทำไมทางแยกเหล่านี้ไม่มีศรชี้ คำตอบก็คืออย่างนี้มีรถสวนทางครับทุกทิศทุกทางสวนได้หมดทางนี้เนี่ยเดินทางเดียวกันนะจ๊ะ มีรถจะมาร่วม ทางด้านซ้ายมือแต่เขาไปทิศทางเดียวกันหมดเห็นไหมครับอ่ามันจะทำให้เราเนี่ยขับรถมีทักษะขึ้นนะครับอันนี้มีทางร่วมมาจากทางด้านขวามือ นะครับเดินรถก็เป็นทางเดียวกัน ส่วนอันนี้นะครับถ้าเราขับรถไปในที่ที่เราไม่เคยไปในทางมาก่อนแล้วเกิดข้างหน้ามีสี่แยก หรือมีจุดๆเราไม่รู้เราขับไปด้วยความเร็วอาจจะเกิดอันตรายได้ดังนั้นเขาจะต้องมีเตือนล่วงหน้าว่าข้างหน้านะจะมีสัญญาณไฟจราจรนะอาจจะมีทางแยกทางร่วมทางม้าลายหรือจุดที่จะต้องหยุดรถ เราจะได้รู้ล่วงหน้าชะลอความเร็วเตรียมพร้อมจะหยุด เห็นไหมครับ นะครับในภาพนี้นะครับเตือนให้รู้ว่าข้างหน้า ก็จะไม่ใช่ทางตรงๆละจะต้องเตรียมตัวเข้าวงเวียน เห็นไหมครับเพราะหลักของการวงเวียนก็คือว่าเราจะต้องวนทางด้านซ้ายมือแสดงว่า เรารู้ละข้างหน้านี่ขับตรงไม่ได้ต้องชะลอเตรียมที่จะเข้าวงเวียน นะครับเพราะในบางภูมิประเทศเราไม่เคยไปมาก่อน จึงต้องดูเครื่องหมายจราจรเป็นเครื่องหมายนำทางนะครับ ภาพนี้คนกำลังข้ามอยู่ในทางข้าม ดังนั้นจึงระมัดระวังคนข้ามถนน นะครับอันนี้คือเครื่องหมายเตือนว่าจะมีคนข้ามทางนะครับ สิ่งที่แยกของลักษณะพื้นที่คนเดินกับทางข้ามคือเขาจะมีเส้น สองเส้น ให้รู้ว่าขณะนี้คนกำลังใช้ในทางอยู่ ภาพนี้นะครับคนจูงเด็กหมายถึงว่าโรงเรียนนะฮะ โรงเรียนให้ระวังเด็กให้ระวังเด็ก นะครับคือมักจะเป็นป้ายของโรงเรียนนะเป็นสัญลักษณ์ของโรงเรียน สัตว์ทั่วไปนะครับปัจจุบันหลายที่จะเป็นรูปช้าง ทางภาคใต้บางที่จะเป็นรูปกระทิงนะฮะหมายความว่าให้ระวังสัตว์ข้ามถนนเพราะว่าในบางครั้งเข้ามากลางคืน ผิวหนังของเขาเนี่ยมองแทบไม่เห็นเลยที่คนขับรถกลางคืนแล้วชนสัตว์ก็เพราะเรื่องนี้ โซนนั้นจะเป็นโซนที่สัตว์ข้ามถนนบ่อยๆเราจะไปปัดติดตั้งป้ายไว้เพราะฉะนั้นต้องชะลอความเร็วระมัดระวังเปิดไฟให้เห็นชัดเจนนะครับ ภาพนี้แตกต่างกับ พื้นสีน้ำเงินมีเครื่องบินสอดตัวเครื่องบินชี้ไปข้างหน้าอันนั้นก็คือทางไปสนามบินนะครับทางไปสนามบินอันนี้ไม่ใช่อันนี้เตือนว่าเครื่องบินบินต่ำเป็นป้ายสีเหลือง นะครับทางไปสนามบินจะเป็นป้ายพื้นสีน้ำเงินนะครับจึงแตกต่างกันนะครับอันนี้เตือนว่าเครื่องบินบินต่ำมักจะอยู่ตรงไหนมักจะอยู่ทางท้ายสนามบินครับเป็นจุดที่เครื่องบินขึ้นลงนะครับ ส่วนอันนี้ก็คือทั่วไปนะครับระมัดระวังอันตรายนะครับก็เป็นป้ายที่ตรงตัวตรงประโยคที่สุดเลยนะครับว่า ระวังนะข้างหน้าอาจจะมีอันตรายนะครับ ภาพต่อมานะครับอันนี้ก็จะคล้ายๆกับ เครื่องหมายจราจรทั่วๆไปไฟจราจรอย่างนี้นะครับคือให้เรารู้ว่าข้างหน้าอาจจะมีทางแยกทางร่วมอะไรก็ตามเพราะว่ามีศรชี้มีเครื่องหมายหยุด ข้างหน้าก็จะต้องมีป้ายหยุดแน่นอนถูกไหมครับแสดงว่าเตรียมตัวหยุดนะบอกล่วงหน้าก่อนไม่ใช่ขับมาหนึ่งร้อยหรือแปดสิบแล้วไม่เตรียมตัวเลยหยุดไม่ทัน ส่วนเครื่องหมายนี้เป็นภาพให้ทางก็แสดงว่าข้างหน้าจะมีป้ายให้ทางป้ายให้ทางก็คือว่าหากไม่มีคนหรือรถขวางหน้าก็สามารถขับผ่านไปด้วยความระมัดระวัง แต่ถ้ามีคนหรือรถต้องหยุดให้คนหรือรถนั้นผ่านไปก่อน แสดงว่า ทางเหล่านี้ คาดว่าเราอยู่ทางโท คาดว่าเราอยู่ทางโทเพราะเราอยู่ทางเล็กมักจะมีป้ายเหล่านี้กำกับนะครับ อันนี้นะครับเป็นทางแคบ ในต่างประเทศจะมีหลักสากลว่า first in first out คือมาก่อนไปก่อนสลับกันไป แต่เมืองไทยเราวัฒนธรรมตัวนี้ยังไม่ถึงเราเนี่ยถ้าฝั่งใดได้ไปก่อนเราจะไปสมมติว่าฝั่งสีดำได้ไปฝั่งสีดำจะไปจนสุดเลยจนกระทั่งหมดแล้วฝ่ายสีขาวจึงได้ไปแต่ในเมืองนอกจะไม่ทำอย่างนี้นะครับเขาจะถืออะไรครับครับว่า มารยาทการขับขี่ เขาจะแบ่งการให้ทางกันดำไปก่อนทีหนึ่งขาวก็จะไปก่อนทีหนึ่งคือฝั่งซ้ายฝั่งขวาสลับกันไปกันก็เรื่อยๆนะครับอันนี้คือหลักของ first in first out นะครับในต่างประเทศนะครับ ส่วนตัวนี้นะครับก็เป็นป้ายที่อ่านข้อความชัดเจนของมันก็คือเขตห้ามแซงเช่นว่า ตรงนี้จะเป็นทางโค้งตรงนี้เป็นสะพานตรงนี้เป็นโรงเรียนตรงนี้เป็นจุดคับขัน ก็ไม่สามารถจะแซงได้ นะครับถ้าเราทำก็เป็นการฝ่าฝืนคำเตือนนะครับรู้อยู่แล้วว่ามีความเสี่ยงก็ยังแซงในจุดที่ไม่ควร นะครับหมดจากป้ายตัวอย่างของป้ายเตือนผมก็จะอธิบายป้ายซึ่งเป็นป้ายเฉพาะกิจนะครับจะมีเฉพาะเมื่อมีการก่อสร้างทางจะเป็นป้ายสีส้ม สีส้มนะครับ ป้ายสีส้มนะครับจะเป็นป้ายที่เกิดขึ้นเมื่อมีการก่อสร้างทางเท่านั้นถ้าไม่มีการก่อสร้างทางจะไม่มีป้ายสีส้ม ภาพนี้ชัดเจนนะครับนายช่างกำลังส่องกล้อง เขาส่องนะครับสำรวจทาง เขาไม่ได้ส่องสิ่งก่อสร้าง ต้องตอบให้ตรงนะครับอย่าตอบคำว่าสำรวจ สิ่งก่อสร้างเด็ดขาดเลยต้องตอบว่า สำรวจทางครับ สำรวจทางนะครับส่วนภาพนี้นะครับ คนกำลังถือพลั่วหมายถึงว่าคนงานกำลังทำงาน ภาพนี้เครื่องจักรครับก็คือเครื่องจักรกำลังทำงานรถแทรกเตอร์นะครับ ส่วนภาพนี้นะครับเป็นลักษณะของการก่อสร้างที่จะต้องทำทางที่หลบเขาเรียกว่าทางเบี่ยงตอนนี้เราดูว่าเบี่ยงยังไงเบี่ยงไปทางไหนเบี่ยงอย่างนี้ก็คือเบี่ยงทางไหนครับ ซ้ายถูกต้องครับอย่างนี้ก็คือเบี่ยงทางไหนครับ ขวานะครับผมนะฮะดังนั้นนะครับก็จะเป็นป้ายที่ติดอยู่บนข้างทางให้เรารู้นะครับแล้วก็เตรียมตัวล่วงหน้าว่าข้างหน้าเราจะเจออะไรขึ้นเมื่อไหร่นะครับเรานะครับ ท่านจะขับขี่ปลอดภัยนะครับหากดูภาพแล้วเข้าใจนะครับขอบคุณครับ